สวัสดีค่ะ วันนี้ออนก็จะพามาเที่ยวที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะ ตอนนี้เราจะจอดรถไปตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะมานั่งเรือที่นี่นะคะ ก็จะเป็นนี่เราซื้อเรือพายนะคะ ก็600 บาทนะคะต่อเที่ยวเพื่อจะชมตลาดน้ำทั้งหมดนะคะตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนไปนี่นะคะ อย่าลีก ไปกับมาดามออนนะคะ ท่องเที่ยวไปกับ Forever Living Product นะคะ ของทีมงานของ Forever Living Product นะคะ ตอนนี้ก็จะชม การเที่ยวเรือตลาดน้ำนะคะ นี่คือตลาดน้ำดำเนินสะดวกค่ะ เราที่สำคัญนะคะก็จะกินมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวจะต้องกินมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวต้อง กินมะพร้าวที่นี่นะคะ โอ้อยากจะกินไอศครีมมะพร้าว ใครอยากจะกินไอศครีมมะพร้าวบ้างคะ คะ กี่บาทคะ
60จ้า
60 บาท เนี่ยค่ะ โอ้โหแน่นเลย อันนี้คือแน่นเลยนะคะ แน่นขนาดนี้ โอ้แอดแน่นเลย มันแน่นเกินไปหรือเปล่าคะ โอ้ตายแล้ว อ้าว เขาก็มีเราอากิค่ะ